สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันจะพาไปดูแดดเดียวที่ทำตากไว้นะคะ เมื่อคลิปที่ที่ผ่านมานะคะ ผ่านไปแล้วสองชั่วโมงนะคะ เริ่มจะไม่มีแดดนะคะ ลมแรงไม่มีแดด ปลาแดดเดียวจะได้กินไหม จะได้ผลได้เรื่องได้ราวไหม จะลงไปดูกันนะคะ แล้วก็ลงไปอ่ะ ไปดูปลาด้วยว่าเข้ามองหรือเปล่า จะได้มาทำเพิ่มนะคะ รอบนี้นะคะ เอากล้องลง เอากล้องลงไปด้วยนะคะ ต้องจับกล้องให้มั่นนะคะ ค่ะ เราไปกันเลยค่ะ ก็ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดนะ ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ เอาหม้อไปด้วยนะคะ แดดมาแล้วนะคะ แดดผุบๆโผล่ๆนะคะ ยังไง จะได้กินไหม ตากปลาแดดเดียวไว้ จะได้กินไหมวันนี้นะคะ ค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเหยียบไม้ไผ่นะคะ เหยียบให้ได้เป็น เนี่ยให้เต็มเท้านะคะ เหยียบเป็นคู่ๆไปนะคะ ต้องดูต้องระวังห้ามนะคะ จะไม่ให้เท้าเนี่ยลงไประหว่างไม้ไผ่นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยตกนะคะ คนอาจจะไม่ตกน้ำแต่ว่าขาอาจจะกระแทกพื้นนะคะ เดี๋ยววางหม้อไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ กลับไปดูปลาที่ตากไว้สักหน่อยนึง ถึงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตากไว้แบบนี้นะคะ กันแมงวันตอมนะคะ ยังแฉะอยู่เลย ตัวยังเปียกอยู่เลยอ่ะ แดดมันไม่ค่อยแรงแล้วแถมยังมีลมด้วยเนาะ ค่ะ ต่อไปก็มายกมองกันนะคะ อ่า ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ตอนนี้ก็ถือกล้องอยู่กับมือด้วยนะคะ เอากล้องลงมาหา <laughs> ได้สองตัวนะคะ สองตัว สามตัวนะคะ ตัวนั้นจะหลุดแล้วอะ ฝั่งนู้นได้ไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวแกะมัดฝั่งนี้ก่อนนะคะ โอ้ย ทำยังไงจะเอาปลาได้ล่ะ เพราะว่ามือถือกล้องอยู่ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้องขออนุญาตนะคะ ขออภัยอย่างยิ่งเลย ขอตั้งกล้องไว้ กับอวนก่อนนะคะ เอาห้อยห้อยกล้องไว้กับอวนก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ อ่าวางกล้องเหมือนเดิม ตอนนี้ เพื่อนๆก็ฟังเสียงดิฉันไปก่อนเนาะ กลัวโทรศัพท์ตกน้ำนะคะ ลมแรงมาสองสามวันแล้วนะ ลมเข้าช่วงเดือนเมษา แต่แดดก็ยังร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆ ฝนตกแค่วันเดียว วันเดียวก็ไม่ได้ตกเต็มวันหรอกค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้ตัวหนึ่งแล้วเด้อเพื่อนๆ ปลาโดด โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย มัน โอ้คาวคาวปลามันดีดใส่ดิฉันนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้กล้องก็จับลงไปใต้น้ำนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นปลาอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆช่วยกันดูเนาะเพื่อนๆอาจจะเห็นเงาดิฉันอยู่ใต้น้ำก็ได้เนาะ เพื่อนๆอาจจะเห็นเงาดิฉันอยู่ใต้น้ำตอนนี้ ตัวที่สองนะคะ โอ้โอ้โอ้ดิ้นดิ้นดิ้นโอ้ โอ้โอ้ยจะโดดลงน้ำเหมือนเดิมแล้วเพื่อนๆ เอ๊ยยังไงนะ อันนี้ทำไมเอาออกยากจัง แสดงว่าเข้านานแล้วนะเนี่ย มันถึกมองนานแล้วเนี่ย พันกันอุตลุดเลย ดิ้นไปดิ้นมาก็พันหลายรอบหลายตลบ โอ้ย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  มันจะดิ้นออกจากหม้อหมดหรือยังเนาะสามตัวแล้ว เรียบร้อย ยังยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้ดูฝั่งนู้นเลย ไม่รู้ฝั่งนู้นจะเราจะเข้าไหมเนี่ยเพื่อนๆสามตัว ไปดูฝั่งนู้นกัน เออใจเย็นๆ อันนี้บอกตัวเองให้ใจเย็นๆ ฝั่งนี้เข้าไหม เออไม่เข้าไม่เข้า ฝั่งนี้ไม่ได้เลย ค่ะเอาเป็นว่าเนาะสามตัวนี่แหละ เดี๋ยวจะทำการแล่คลุกเกลือมาตากแดดเดียวเพิ่มนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ